ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐาสลิมพิงค์และสลิมโกลเพราะความงามอยู่คู่ผู้หญิง
ขอต้อนรับกลับมาในช่วงนี้นะคะกับ Motoring Update ค่ะมาอัปเดตกันว่าวันนี้นะคะมีข่าวสารยานยนต์ไปถึงไหนกันแล้วบ้าง แล้วก็มาคุยกันว่าตอนนี้เนี่ยมอเตอร์โชว์เป็นยังไงแล้วนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะหา
ครับ
information อัปเดตเกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยไปที่ไหนคะ
ก็เข้าไป Facebook นะครับเข้าไปแฟนเพจเรา Motoring on Air
Facebook ของเราใช่ไหม Motoring on Air นะคะไป search ใน Facebook นะคะว่า Motoring on Air นะคะแล้วก็ไปกดไลค์แค่นี้เองค่ะ ก็มาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์อะไรแบบนี้ได้เลย
บางคน บางคนคิดถึงคุณตุ่นก็เข้าไปดูได้เขาชอบเอารูปอะไรไปโพสต์อยู่เขาอะ
ได้เลยโอ้ สวยตลอดนะคะคนนั้นจะเข้าไปอยู่ใน Facebook เข้าไปเยี่ยมเยียนพี่ตุ่นได้ด้วยนะคะ
วันนี้น้องปุยฝ้ายก็มาแทนอีกสัปดาห์หนึ่ง
หนึ่งสัปดาห์
นะครับก็เป็นครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
ใครงงๆว่าไอ้คุณตุ่นหายไปไหนก็เดี๋ยวจากนี้ไปจะมีน้องฝ้ายเนี่ยมาแทน
ไม่ได้หายไปไหนนะพี่ตุ่นก็ยังมาอยู่ฝ้ายอาจจะมา
ไม่ต้องมาก็ได้ครับต่อไป
<laughs> เอ้ยไม่ดีมั้งคะเดี๋ยวพี่ตุ่นดูอยู่ที่บ้านนะพี่ตุ่นสวัสดีค่ะ <laughs> เอาน่ะแต่ว่าเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามได้ด้วยนะคะแล้วก็ติชมรายการนะคะหรือว่าถามเกี่ยวกับเรื่องรถอะไรแบบนี้ถ้าสงสัยศูนย์สองหกสองเก้านะคะแล้วก็สี่สี่สามสามกริ๊งมาได้เลยนะคะมีพี่ๆของเรารับสายอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
และช่วง Motoring Update นะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ Motor Expo ก่อนว่ามีความเคลื่อนไหวไปถึงไหนแล้วแล้วก็ยอดจองเนี่ยเห็นได้ยินว่าพุ่งกระฉูดนะคะพี่โก้
ครับล่าสุดก็คือคุณขวัญชัยประภัสพงศ์นะครับผู้จัดงานนะครับสื่อสากลก็ออกมาอัปเดตยอดจองสักนิดนึงผ่านไปครึ่งทางเขาว่าไงครับน้องฝ้าย
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะภาพบรรยากาศใน Motor Expo ด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะเป็นครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับมหกรรมยานยนต์คราวนี้นะคะครั้งที่ยี่สิบเก้าของเรา
คือครึ่งทางเนี่ยเขานับจนถึง วันที่ห้า
อือหือ
นะครับจนถึงวันที่ห้ายอดวันจน
ผู้ชมเพียบเลย
ครับ
เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะคะ
เกือบล้านแล้วฮะ
โอ้โหเยอะมากส่วนยอดจองนะคะ ถ้านับห้าวันแรกนะคะ สามหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบสาม คัน Honda เนี่ยคว้าไปเลยตำแหน่งฮอตสุดๆแล้วก็รองมาด้วย Toyota แล้วก็ตามมาติดๆด้วย Nissan นะคะ
ครับ
คือมั่นใจเลยว่าไอ้ยอดที่ตั้งไว้ตอนแรกเนี่ยทะลุแน่นอนเลยตอนจบงาน Motor Expo คราวนี้
ครับไอ้สามหมื่นแปดพันที่น้องไฟฝ้ายว่าเนี่ยเขานับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
พฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ห้าธันวาคม เจ็ดวัน
ค่ะโอ้โห
นะครับเจ็ดวันได้ สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ สามหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบสาม คันแต่ผมเพิ่งเช็คยอดเมื่อเช้าเนี่ยนะครับยอดเก้าวันเนี่ย ถึงวันที่เจ็ดธันวาคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือถึงเมื่อวานนั่นแหละ
ค่ะเป็นยังไงคะพี่โก้
โอ้ยจะรู้ไปนี่แล้วครับน้องฝ้าย สี่หมื่นแปดพัน แล้วครับ
ที่ตั้งไว้ ห้าหมื่น สงสัยจะ
เกินครับ
เกยแน่นอนเพราะวันนี้อย่างเนี้ยเสาร์อาทิตย์นะคะรถติดทีเดียวบนทางด่วน
เกินแน่ ใช่ใช่ใช่
สงสัยมุ่งหน้าไปที่ Motor Expo กันเต็มไปหมดเลย
ใช่ คุณขวัญชัยก็บอกว่า ห้าหมื่น เนี่ยเกินแน่ๆครับและล่าสุดผมเห็นเขาเขียน อัพขึ้นใน Facebook เขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาน่าจะทำได้ถึง
ค่ะ
เจ็ดหมื่น
โอ้โห
คือเขาไม่ได้ปรับเป้านะครับแต่เขาคาดการณ์จากสถิติตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดวันเก้าวันเนี่ยคือเนี่ยเก้าวันมัน สี่หมื่นแปดพัน แล้วอะ ใช่ไหมครับ
เนาะไม่น่า
หารเฉลี่ยมาตกก็วันละ ห้าพัน คันอะไรเงี้ย
คือไม่น่าพลาดเพราะว่าแคมเปญคืออย่าง Eco Car นะออกมาเยอะมาก
ครับ
เขาบอกว่ายอดจองส่วนใหญ่นะคะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรถเล็กทั้งนั้นเลย
อืมก็คืออยู่ในโครงการรถยนต์คันแรก
ก็อย่างเช่นพวก ใช่
นะฮะอย่าง Honda ที่ว่าปียอดจองอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เช็คเก้าวันเนี่ยทะลุหมื่นคันไปแล้วนะครับ เฉือนโตโยต้านี่เดียว Honda เนี่ย เก้าวันยอดจอง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบสอง คัน
ค่ะโอ้อัปเดตไปแล้ว
ขณะที่โตโยต้าอันดับสองเนี่ย หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสี่ คันนะครับนี่ยอดล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับแน่นอนละครับพระเอกของงาน
ค่ะ
Honda เขาปลื้มมากสำหรับ Brio Amaze
อือหือ
คนไปนี่
เล็กกระทัดรัด
ที่เดินยังไม่มีอ่ะน้องฝ้าย จริงฮะ
เอ้ยแต่มันน่ารักดีนะคะ เห็นแล้วคือมัน กำลังพอดีนะคะ คือ Brio เดิมก็เล็กไปนิดนึง
ครับ
Brio นี้ออกมาก็เออกำลังดีเนาะไม่ใหญ่เกินไป
ผมเพิ่งไป test มาเมื่อวานไปเขาใหญ่มาเมื่อวานเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงเอา
ค่ะ
เรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเรื่องในช่วง
อ่าฮะ
test drive นะครับเพิ่งกลับมาจากเขาใหญ่เมื่อวานเหมือนกันเนี่ยคันนี้นะครับคือได้รับความสนใจมากทีเดียวเข้าสิทธิ์โครงการรถยนต์คันแรกด้วย
อืม
แล้วชื่อชั้นแบรนด์ของ Honda นะครับ ในการทำรถหลังๆมาก็ก็ดีนะครับ ยิ่งตัวนี้เป็นตัวถังซีดานเนี่ย น่าจะได้การตอบรับเป็นอย่างดี
เหมือนซิตี้รุ่นก่อนหน้านี้นิดนึงเนาะข้างหน้าเนาะนิดหน่อย
อ่าก็พยายามเขาเรียกอะไรเส้นสายภาษาการออกแบบของ
อ่า
Honda ก็พยายามรักษา ดี เอ็น เอไว้
ยังคงเป็นสาย Honda เหมือนเดิม
นะครับส่วนข่าวของ Toyota ที่เปิดรับจอง Vios เนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็น Vios รุ่นลมก็ได้เพราะว่าไม่มีรถมาจอดโชว์ในงานแต่ว่าแต่ว่าเปิดราคาแจ้งรับจองการหวังให้เข้าสิทธิ์โครงการรถยนต์คันแรกถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับใครไปจองไว้กับทางเซลล์เนี่ย
<laughs> ค่ะ
โตโยต้าเองก็ยังไม่ยืนยัน
ค่ะ
ว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับ Vios Model Change ปี สองพันสิบสาม นะครับคือเดิมเนี่ย Vios Model Change เนี่ยจะเปิดตัวมีนาคมปีหน้านะครับนี่อันนี้ท่านประธานใหญ่ของ
อือหือ
Toyota Motor Corporation อากิโกะโตโยดะเนี่ย ประกาศเองว่ามีนาคมปีหน้าจะเปิดตัวแต่ไปไปมาเนี่ยวันแรกของงาน Motor Expo เนี่ยกลายว่า Toyota เปิดรับจองซะงั้นทั้งที่ไม่มีรถนะครับ Toyota เองก็ย้ำว่าทำตามขั้นตอนต่างๆของกรมสามขออภัยครับทำตามขั้นตอนของกรมสรรพสามิตถูกต้องนะครับผลิตรถออกมาจำนวนหนึ่ง แจ้งราคาเคลมราคา ผ่านมาตรฐานไอเสียอะไรต่างๆ โตโยต้ามั่นใจว่าจะขายได้น่าจะเปิดรับจองได้โกยยอดไว้ไว้ก่อนได้
แต่มีคนจองไปเยอะไหมคะไอ้รุ่นที่เปิดลมๆแรงๆมา
มีคนจองมีคนจองเหมือนกันครับ มีมีคนจองเหมือนกันครับแต่ถึงวันนี้เนี่ย ไม่ยืนยันแล้ววันแรกๆในโตโยต้ายังยืนยันอยู่แต่พอหลังๆเนี่ยโดนค่ายรถอื่นโวยด้วยครับสาวสามิตรทางอธิบดีก็ออกมายืนยันว่า
อืม ค่ะ
ไม่น่าจะได้สิทธิ์
ค่ะ
แต่ตอนนี้โตโยต้ากำลัง work อยู่ครับกำลังกำลังชี้แจงอยู่กำลัง ยังไม่ถอยอะโตโยต้ายังไม่ถอย
สู้นะ
ตัวเองสู้อยู่
สู้อยากจะออกอยากจะเอามาขาย
ใช่ ก็ภายใน สองสาม วันนี้ครับจะทราบว่าไอ Vios รุ่นลมเนี่ย Vios รุ่นลักไก่เนี่ย
ค่ะ
โมเดล สองพันสิบสาม เนี่ยใครจองวันนี้ใครจองภายในสิ้นปีนี้คือไม่ได้จองภายในงาน motor expo เท่านั้นนะครับโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศเนี่ยก็สามารถ
รับจองหมดเลย
รับจองได้รับจองได้แต่ได้สิทธิ์รถยนต์คันแรกหรือเปล่าถึงวันนี้ยังไม่ชัดเจน
อืม ไม่แน่นอนนะคะโอ้โหแต่ว่าพูดถึงยอดจองเยอะถล่มทลายขนาดนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้แล้วล่ะค่ะสำหรับ
กับ
Suzuki Swift
โอ้คันนี้ก็
ค่ายนี้เนี่ยโอ้โหของดีเยอะนะคะหลังๆเนาะ
ขายดีครับครับ
คือแบบว่า
ค่ายนี้ก็ขายดี
Swift เนี่ยออกมาตอนแรกๆก็สาวๆจะไปออกกันเยอะมากเลยเพราะว่าเล็กกำลังดีน่ารักนะคะ
ชอบละเต
ก็น่ารักดีนะคะ
นะสวิฟก็เปิดตัวเดือนมีนาคมนะครับที่ผ่านมา ถึงวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาส่งมอบรถไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คันส่งมอบไปแล้วนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพัน คันแต่ก็ยังมียอดค้างส่งมอบหรือว่า back order อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าคัน ซึ่ง สองหมื่น กว่าคันเนี่ยเขาบอกว่าจะเคลียร์ได้หมดเดือนสิงหาคมปีหน้า แน่นอนดังนั้นใครจองวันนี้เนี่ยนะฮะใครเดินเข้าไปจองวันนี้แล้วอยากได้รถยนต์คันแรกน่ะ ก็ต้องรับรถ
ต่อแถวนะ
อย่างเร็วใช่ต่อแถวไปก็ต้องมีกันยาตุลา
โอ้โห
บางโชว์รูมนี่บอกว่า ธันวามกรา
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มี
ค่ะ คือก่อนหน้านี้นะเวลาจะซื้อรถนะได้ของแถมนู่นนี่นะเดี๋ยวนี้ลองไปซื้อรถสิของแถมไม่ต้องพูดถึงนะ
นะครับ ใช่ คือหลายค่ายก็ยังมีของแถมอยู่อย่างอย่าง Honda Brio Amaze เนี่ยที่จริงๆยอดขายพุ่งกระฉูดด้วยก็เพราะเขาอัดแคมเปญเยอะด้วย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
แถมเพียบเลยนะฮะ แต่อย่าง Swift เนี่ยเป็นเจ้าใหม่ต้องเรียนตามตรงว่าด้วยคุณภาพรถที่เขาเชื่อมั่นว่าของเขาดีอยู่แล้วเนี่ย ของแถมแทบไม่มีครับของแถมก็เป็นก็เป็นอะไรมาตรฐานเล็กๆน้อย
คือได้รถเร็วนี่ก็เลิศแล้ว
ๆใช่คือคือเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไม่ได้แถมอะไรมากเพราะเขาก็เชื่อมั่นในคุณภาพ
ค่ะ
ราคาสมเหตุสมผลอยู่ต่อต่อไปอาจจะขึ้นราคาด้วยซ้ำ
แต่ตัวใหม่ อืมไม่แน่นะเพราะว่าแบบว่านิยมมากเลยแต่ว่ารุ่นใหม่ออกมาน่ารักดีนะคะโฉมตรงมันดูแบบทันสมัยด้วย
นะ ครับ ก็จากการที่ ขายดิบขายดีนะครับซูซูกิก็เตรียมเพิ่มกำลังการผลิตขยายกำลังการผลิตปีหน้านะครับช่วงกลางกลางปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย
หนึ่งแสนคัน
ก็จะเพิ่ม ครึ่งปีหน้าเนี่ยเพิ่มเป็น ห้าหมื่น ก่อน
ค่ะ
แต่ หนึ่งแสน เนี่ยปลายปี
รวมแล้วใช่ไหม
หนึ่งแสนเนี่ยปลายปีคือปีหน้ากลางปีเนี่ยกำลังการผลิตเต็มที่ได้
รวมทั้งปี
ห้าหมื่น คันก่อน
ค่ะ
แต่พอไปปลายปีเนี่ยจะอัพเพิ่มได้อีกเป็น
อือฮึ
หนึ่งแสน คันต่อปีก็เพื่อรองรับความต้องการตลาดในประเทศแล้วก็ส่งออกด้วย
ถูกค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าคาดว่าตลาดเนี่ยจะตกรวมเหลือ หนึ่งจุดสอง ล้านคันนะคะจากปีนี้เนี่ยพุ่งไปถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านคันเพราะว่าเหตุต่างๆเนาะน้ำท่วมแล้วแถมยังมีแคมเปญมาให้ซื้อรถแล้วก็รัฐบาลให้คืน หนึ่งแสน บาทนะคะ
ครับ
ทางกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยนะคะก็เปิดเผยด้วยว่าปีนี้เนี่ยตลาดของเมืองไทยนะคะได้รับอานิสงส์จากนโยบายที่ว่าเนี่ยนะคะไอ้แสนบาทนะคะแล้วก็คาดว่ายอดขายรวมทุกยี่ห้อนะคะหนึ่งล้านสี่แสนคันนะคะโอ้โห
ปีนี้นะครับอืม
สูงที่สุดเลยในประวัติการด้วยเขาแจ้งไว้
รวมทุกยี่ห้อนะอืม
สุดยอดคิดดูว่าถนนมีอยู่เท่านี้แต่รถเพิ่มขึ้นมาขนาดนั้นนะคะจะไม่ติดได้อย่างไร
ครับ
ก็เขาบอกว่าในส่วนซูซูกิเองนะคะก็ตั้งเป้าหมายไว้ สองหมื่นหกพัน คันเติบโต สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่ว่าแบ่งเป็น
ครับ
Eco Car อยู่เยอะเหมือนกันเป็น Swift หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คันค่ะ
ครับ
แล้วก็มี Pick Up รุ่นใหม่นะคะก็เป็น แปดพัน คัน แล้วก็รุ่นอื่นๆ พัน คัน
ครับ
แต่พูดถึง Pick Up เป็นยังไงพี่โก้
ปิกอัพแครี่ล่าสุดเขาขาย
ค่ะ
fleet ขายลูกค้าล็อตใหญ่ไปให้กับซิงเกอร์นะครับ
ค่ะ
เจ้าพ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าตลาดรากหญ้าตลาดภูทรเนี่ย
อืม
ขายไปให้ห้าร้อยคันนะฮะคือจำจำนวนล็อตนี่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการดำเนินธุรกิจรถยนต์ของซูซูกิในประเทศไทย
ตอนส่งรถคงไปเป็นคาราวาน
อาจจะทยอยอาจจะทยอยทยอยไปแต่ที่ไปงานเขาเหมือนกันเขาก็มีจอดนั่นแหละคือแครี่ก็เนี่ยอย่างที่เห็นในรูปเนี่ยครับซิงเกอร์เขาก็กะเอาไปใช้ขนส่ง
แบบเรียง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  ค่ะ
Delivery ถึงบ้านลูกค้า
เออกำลังดีไงเข้าซอยง่ายอะไรได้
ใช่เป็น flat deck นะครับก็คือกระบะพื้นเรียบแล้วก็เปิดได้สามด้าน
ค่ะ
อ๋อที่สำคัญติดแก๊ส แอล พี จี มาด้วย
สะดวก
รุ่นที่เขาส่งมอบกันนี่นะครับติดแก๊ส แอล พี จี มาให้ด้วย
แล้วข้างหลังมันติดโครงล้อไหมคะเวลาวางของหรือว่าไม่ติด
ไม่ติดครับมันเป็นมันยกขึ้นมาแล้วก็เป็นแผ่นเรียบเลยไม่ติดซุ้มล้อ
เรียบเลย อือหือ
นะครับซิงเกอร์เขาชอบใจใหญ่เขาเนี่ยสั่งไปห้าร้อยคัน
เราไม่ชอบใจจะห้าร้อยคันเหรอพี่โก้นี่จัดเต็มเลยนะห้าร้อยคันนี่แบบ
ใช่ใช่
เยอะมากๆเลยในออเดอร์เดียว
เดิมเนี่ยเขาบอกเขาใช้วีโก้นะเขาใช้ Ford Ranger แต่เขาบอกว่า
ค่ะ
แหมคือพอถึงเวลาต้องเปลี่ยนเขาก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะจะเอารุ่นไหนดี
อืม
พอเป็นเจอแครี่เข้ามาว่า ราคามันถูกกว่า
ค่ะ
ก็ซื้อได้จำนวนมากหน่อย
ค่ะ
ติดแก๊ส แอล พี จี มาด้วยก็ประหยัดต้นทุนต่อหน่วยการวิ่งนะครับเมื่อเทียบกับน้ำมันนะก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็ได้แครี่มาเป็นพาหนะใหม่ต่อไปใครสั่งซิงเกอร์ก็จะเห็นแครี่ไปส่งที่บ้าน
อืม ค่ะ นะได้ชมรถไปด้วย
นะครับมีอีกข่าวหนึ่งนะครับก็วันนี้ผมไปเจอเนี่ยไปงานเขาที่โชว์รูมสำนักงานใหญ่ที่ เขตประเวศนะฮะ ซูซูกิเตรียมจะเปิดตัวรถใหม่เพิ่มอีกหนึ่งรุ่นนะครับ
ค่ะ
คือปากเขาก็บอกว่าเร็วๆนี้แหละผมก็ย้ำถามเมื่อไหร่แต่เขาก็ไม่พูดเวลาชัดเจนแต่ก็คาดว่าอย่างอย่างเร็วก็น่าจะต้นปีหน้านะครับน่าจะเสริม ตัว เอ็ม พี วี ใหม่นะครับนำเข้ามาจากอินโดนีเซียเพิ่มอีกหนึ่งรุ่น
อือฮึ
นะครับชื่อรุ่น Ertiga นี่คันที่เห็นในรูปนี่นะฮะ
โอ้เป็น
คันนี้ก็แพลตฟอร์มเดียวกับ Swift นี่แหละ
ค่ะแต่ยืดออกไป
ใช่จะทำเป็นทรง เอ็ม พี วี อเนกประสงค์ นะครับเบาะนั่งสามแถวก็นำเข้ามาจากโรงงานที่อินโดนีเซียเร็วๆนี้น่าจะเปิดตัว ก็คือต้นปีหน้านั่นแหละนะครับอย่างที่
ค่ะ
ผมบอกไป
ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้ากลุ่มครอบครัว
ครับ
เนาะ
ก็จะมีน้องใหม่จะมีสมาชิกใหม่ของซูซูกิเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรุ่น เอามาแจ้งให้ทราบกัน นี่นะครับก็ดูอเนกประสงค์
โอ้เผื่อใครรออยู่นะคะเผื่อใครรอออกอยู่
ครับ
อาจจะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกส่วนอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เป็นขวัญใจปุยฝ้ายเลยนะคะแบรนด์นี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะโอ้โหแน่นอนออกมารุ่นนี้เป็นยังไงตุ้มต้ามขนาดไหนคะพี่โก้
ก็ข้ามมาที่ข่าวต่างประเทศกันนิดนึงนะครับสองข่าวแรกเป็นข่าวในประเทศนะครับข่าวต่างประเทศเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวจากค่าย
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเผยโฉมเผยภาพล็อตแรกชุดแรกของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สี่ นี่นะฮะ คันที่เห็นนี้นะครับตัวถังคูเป้นะครับ รหัสตัวถังใน เอฟ สามสิบสอง คือ คือเดิมเนี่ยซีรีส์สามก็จะมีรุ่นคูเป้อยู่เหมือนกัน นะครับแต่ด้วย ยุทธศาสตร์ใหม่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู พยายามแตกลายให้มากขึ้นเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนรูปทรงของรถเนี่ยคือต่อไปก็คาดว่าซีรีส์สามก็จะไม่มีคูเป้ตัวคูเป้ก็จะมาเป็นซีรีส์สี่เลยนะครับ
อืมย้ายมาเลย
ก็สองประตู หรือบางทีก็อาจจะเป็นสี่ประตูก็ได้ครับไม่ไม่ ไม่ยึดติด
แต่เขาบอกประตูใหญ่ขึ้นด้วยนะพี่โก้
ครับถ้าตามหลักของคูเป้ที่เข้าใจกันเนี่ยก็คือสองประตู
ค่ะ
แล้วก็สี่ที่นั่งข้างหน้าสองข้างหลังสองแต่หลังๆเนี่ยอย่าง บี เอ็ม ชอบเรียกคูเป้เนี่ยบางทีก็เป็นสี่ประตู อย่าง เอ็กซ์ หก เนี่ยเรียกเป็นคูเป้
ค่ะ
เอส ยู วี ก็เป็นสี่ประตูแต่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสองประตูนั่นแหละเป็นคูเป้สองประตูสองบวกสอง สองบวกสองที่นั่งนะครับข้างหน้าสองและข้างหลังก็สองที่นั่งตรงกลางเนี่ยนั่งไม่ได้เพราะเขาจะมี คอนโซลกั้นไม่อยู่เหมือน เอ็กซ์ หก
อย่างนี้เปิดตัวประเทศแรกที่ไหนคะพี่โก้
คาดว่าจะเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่งาน Detroit Motor Show ต้นปีหน้านะครับที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นี่เป็นต้นแบบอยู่นะครับแล้วก็เผยเป็นภาพแบบ
ว้าวสวยมากเลย
นะสวยนะ
อุ้ยใช้แบบว่าตัดสีเบาะแคลิฟอร์เนียน่ารักจริง
ใช่พื้นฐานก็จากซีรีส์สามนะครับ เอฟ สามสิบ ฉะนั้น เครื่องยนต์กลไกต่างๆก็ก็วางบล็อกเดียวกับซีรีส์สามนะครับทั้งเบนซินดีเซลเทอร์โบสองลิตรนะครับหรืออาจจะมีตัว หกสูบสามลิตรเข้ามาเป็นทางเลือกต่อไปด้วย
ๆดูรายละเอียด
เมืองไทยก็ต้องมีโอกาสได้ใช้เหมือนกันครับเพราะทุกวันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เดินเกมว่ารุ่นไหนมีขายในตลาดโลกเนี่ยเมืองไทยก็ต้องได้ใช้ ตามตลาดโลกเขา เกือบครบทุกรุ่น ซึ่งทุกวันนี้ก็เห็นแล้วว่า บี เอ็ม เพิ่มลายเข้ามาครบทุกรุ่นจริงๆครับคือสังเกตว่าถ้าเป็นตัวเลขตระกูลที่เป็นเลขคู่ นะฮะอย่างซีรีส์สี่ก็ดี หรืออย่าง เอ็กซ์ หก ไอตัวเลขข้างหลังที่เป็นเลขคู่เนี่ยก็จะจะออกแนวตระกูลคูเป้ซะเสียมาก
อือฮึ
จะเป็นตระกูลคูเป้ซะมากกว่า ส่วนพวก ตัวเลขคี่อย่างเงี้ยอย่างซีรีส์สามซีรีส์ห้าซีรีส์เจ็ด
เป็นสีประตู
ก็จะเป็นซีดานสี่ประตู
ค่ะ
ครับ สวยสดงดงามทีเดียวสำหรับซีรีส์สี่
พอรู้ราคาคร่าวๆไหมเนี่ยพี่โก้
อืมก็ต้องแพงกว่าซีรีส์สามนิดนึง
แต่ออกมาแล้วใช่ไหมคะแบบว่า
ยังครับคือยังไม่ขายไงเออคือ
ไปจอดโชว์มอเตอร์โชว์ที่ แอล เอ
ครับก็มาติดตามดูเป็น
อืม
เป็นอีก
หนึ่ง
อนุกรมหนึ่งนะเป็นอีกตระกูลหนึ่งที่จะเสริมเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของ
เนาะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เช่นกันนะครับอีกหนึ่งข่าวต่างประเทศคุณผู้ชมข่าวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ข้ามไปที่อเมริกากันหน่อยนะครับ
ค่ะ
เรื่องราวของ Civic นะครับหลังจากเปิดตัวทำตลาดมาปีเศษๆปีนิดเดียวเองนะครับ เปลี่ยนโฉมแล้วครับที่อเมริกา
เร็วมาก
เร็วเกินไปด้วยครับ <laughs> คือ ต้องเรียนอย่างนี้ครับซูซูขออภัยครับ Honda เนี่ย
ค่ะ
อย่าง Civic เนี่ย โฉมที่ทำตลาดในอเมริกากับโฉมที่ทำตลาดยุโรปกับโฉมที่ทำตลาดในเอเชียหรือเมืองไทยเนี่ยคนละโฉมกันนะฮะแยกหน้าตากันชัดเจน ฉะนั้นการที่เขาเปลี่ยนเนี่ยก็อย่าแปลกใจว่าเราต้องเปลี่ยนตาม แจ้งเอาไว้ก่อน คือที่ Civic อเมริกาต้องเปลี่ยนเร็วก็เพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยได้กระแสตอบรับค่อนข้างแย่ โดยเฉพาะเรื่องหน้าตาการออกแบบ
เจ้าตัวที่วิ่งอยู่บนบ้านเราตอนนี้ใช่ไหมคะ Civic
บ้านเรานี่ก็จะอีกโฉมหนึ่งครับจะไม่เหมือนกันก็คนละโฉมกัน
อ๋อคนละโฉมกัน อืม
คนละโฉมกันแต่โฉมที่ทำตลาดในอเมริกาก็ออกแนวไม่ค่อยสวยสดงดงามถูกใจ ผู้บริโภคอเมริกันเท่าไหร่ครับ
แต่ว่า
นี่ก็ล่าสุดก็เลยต้องมาเปลี่ยน เปลี่ยนรูปลักษณ์นิดเดียวครับคือภายในในแทบไม่เปลี่ยนเปลี่ยนภายนอกมากกว่าพวกกระจังหน้าโคมไฟหน้านะครับรายละเอียดไฟท้าย
อืม เปลี่ยนข้างนอก
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลือกนิดหน่อย แต่จริงก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน เนี่ยกระจังหน้านี่เปลี่ยนไปเห็นได้ชัดนะครับ
เขาบอกว่าคือไม่ใช่การเป็น minor change ธรรมดานะ มันเป็นแบบว่าเปลี่ยน generation เป็น generation ที่ เก้า ของสายพันธุ์ไปเลยนะคะ ก็
คือโฉมปัจจุบันเนี้ยทั่วโลกเนี่ยนับเป็น
ค่ะ
generation ที่เก้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ ก็คือตัวเนี้ยก็เป็น generation ที่เก้าที่ ที่ถูกปรับเปลี่ยนหน้าตา เร็วเกินปกติเนี่ยรถคันหนึ่งเนี่ยนะครับ minor change เนี่ยอย่างเร็วก็สองปี
นานเนาะ อืม
อย่างช้าสามปี minor change นะครับถ้า full model change ก็อาจจะ ห้าปีหกปีแล้วแต่
ค่ะ แต่ Civic อะรุ่นก่อนหน้านี้นะพี่โก้เหมือนผิดล็อกนิดนึงนะ คือมันออกมาแบบว่า โอ้โห ล้ำอะ
ใช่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 
ล้ำมาก จนแบบว่าถ้าสมมติพัฒนาขั้นต่อไปมันต้องใช้สมองเยอะ พอสมควร
จริงครับตัวอย่างที่น้องไปฝ้ายบอกตัว F เอฟ ดี เนี่ยนะตัวที่วิ่งตัวที่ขายกันเนี่ยผมว่า
อืม
ทำออกมาเกินชาวบ้านที่อยู่ในระดับ compact car ด้วยกันแล้วอะ
สวยนะสวย มาก ใช่
ฉะนั้นพอมาเป็นรุ่นนี้มันก็เป็นการบ้านว่าอ้าวแล้วฉันต้องออกแบบบิดไปทางไหนให้มัน
ค่ะ งานหนักละ
ให้มันสวยกว่าเดิมหรือให้มันลงตัวกว่าเดิมพอทำออกมาก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ทั้งบ้านเราด้วยในบ้านเราเนี่ยผมก็ ก็คอมเมนต์ไปหลายทีแล้วว่า ขับก็ไม่ได้ดี
เออ
นะครับเก็บเสียงก็ห่วยนะครับ feeling การขับก็ได้ได้ความแรง
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่รูปร่างหน้าตาก็ฐานลงฐานล้อก็
แต่ว่าของ
ปรับสั้นลงมาอีกนะครับ
อือฮึ
คือเดิมเนี่ยที่น้อยพี่ฝ้ายว่า
ค่ะ
คือไอตัว Civic เอฟ ดี มันดีอยู่แล้วดี
สวยมากนะ อันนั้นคือแบบว่าทั้งรูปลักษณ์แล้วก็การขับขี่อะไรอย่างนี้เนาะ
ดีด้วยอ่ะ
หลายคนคือแบบออกมาแล้วก็ถูกใจใช้กันยาวมาก
ใช่ใช่ถึงทุกวันนี้บนอยู่บนท้องถนนก็ยังดูดีอยู่
ใช้กันนานมาก ใช่
นะเผลอๆดูดีกว่าตัว
ยังดูแบบว่า ล้ำๆ
ตัวใหม่นี้ด้วย
ก็ล้ำเกินไปถือว่าเป็นงานหนักมากๆเลยนะคะ
ครับ
เอาล่ะ และนี่ก็คือช่วง Motoring Update ของเรา แต่ว่าช่วงหน้านะคะ โอ้โห ความน่าสนใจเป็นยังไงพี่โก้
ก็เฟซ่าครับมา test ได้กันนะครับกับเฟซ่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรใหม่ครับ
แป๊บเดียวค่ะ